ครับพบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับเช่นเคยสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ดุกมาพร้อมกับซีดานสุดหรูของ Benz นะครับผมนั่นก็คือเจ้า E-Class โฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้เป็น E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid AMG Dynamic Option เต็มๆนะฮะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ครับผมมือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมหล่อหรูแรงประหยัด ครบทุกอย่างในคันนี้นะครับกับราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
นะครับสภาพสีนี่แทบจะไร้รอยเลยนะฮะนิดเดียวจริงๆนะครับ ผมไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็เป็นไฟหน้าอัจฉริยะของ Benz ด้วยนะฮะชุดแต่ง เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะ กระจังหน้าเป็นแบบดาวจมไดมอนด์นะครับสปอร์ตแล้วก็ เห็นเป็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรดาร์นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control รวมไปถึงกล้องคันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับผมเซ็นเซอร์รอบคันอีกต่างหากนะฮะ คือระบบช่วยเหลือเนี่ย เท่าที่จะใส่มาได้มันก็อยู่ในคันนี้แหละนะครับผมสำหรับรถยนต์เนาะในยุคนั้นๆนะครับ ล้อเดิม เอ เอ็ม จี ครับผม นะฮะ ยางที่ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วมาตามสูตรนะหน้าหลังไม่เท่ากันนะครับ ยางหน้าเป็นไซส์สองสี่ห้านะครับผมสี่สิบ สิบเก้าแล้วก็ยางหลังเป็นสองเจ็ดห้านะครับ หน้าเล็กหลังใหญ่ตามสไตล์สปอร์ต สวยแล้วก็ เกาะถนนมากขึ้นด้วยนะครับด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ อี คิว Power นะครับ ไปเร็วที่กระจกมองข้าง Panoramic Sunroof นะครับด้านบนนะฮะก็ สวยๆนะครับ ร้อนไหม ร้อนครับ <laughs> แต่ว่าติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าของเดิมติดฟิล์มไว้ค่อนข้างทึบ นะครับผม ใช้ตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ตอนนี้ร้อนก็ไม่ได้ใช้ละที่เหลือก็จะเป็นหน้าฝนกับหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวได้ใช้งานแน่นอนนะครับสภาพสวยๆนะฮะ ท้ายรถมาพร้อมกับ Badge อี สามห้าศูนย์ อี นะครับผม ท่อไอเสียออกสองพร้อม diffuser ล่าง คันนี้ก็ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ เตะเปิดเตะปิดแค่พกกุญแจแกว่งเท้าไปด้านใต้โลโก้แบบนี้นะครับก็จะทั้งขึ้นและลงนะ โอเคที่เก็บของด้านหลัง สภาพสมบูรณ์ครับ ก็ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะหลังพับได้นะครับ ก็การพับเบาะก็อยู่นี่เนาะ นะฮะเบาะหลังจะพับได้สามตอนนะฮะ ด้านล่างก็ช่องเก็บของนะครับ สายชาร์จอะไรก็อยู่ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในรถกันต่อเลยดีกว่าครับผม เปิดมาจะเจอกับการตกแต่งด้วยสีดำพร้อมลายคาร์บอนนะฮะ นี่ก็ดูสปอร์ตพร้อมหรูหราไปในตัวนะครับ คือเบนซ์ถนัดเรื่องการดีไซน์ให้มันดู modern แล้วก็หรูด้วยอยู่แล้วนะครับผม เครื่องเสียง Burmester นี่สวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเบาะหน้าเนาะนะครับ ได้คู่หน้าเลยนะ ถ้ากดปุ่มนี้ก็คือปรับฝั่งซ้าย แล้วก็อันนี้ก็ปรับที่นั่งคนขับ มาพร้อม memory สามตำแหน่งทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็จะปุ่มล็อกรถปลดล็อกปุ่มปรับกระจกต่างๆฝาท้ายนะครับผมช่องใส่ของที่ประตูเนี่ย ใหญ่เพียงพอต่อการใช้งานในระดับหนึ่งเลยละ นะ เบาะหนังสีดำสวยๆนะครับสไตล์สปอร์ตเนาะ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี หล่อๆนะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทรถกันครับผมกุญแจก็จะเป็นทรงอ้วนแบบนี้นี่เจ้าของเดิมใส่ กรอบกุญแจมาไฮโซจริงๆนะฮะล็อกรถปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ขออนุญาตเหยียบเบรกและกดสตาร์ทกันก่อนเลย ถ้าไฟพอเครื่องยนต์ก็จะยังไม่ติดนะครับ โอเค เลขไมล์แสนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ นะครับเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับผมสังเกตง่ายๆพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ท้ายมันจะตัดแบบนี้ นะครับมาพร้อม Paddle Shift นะครับผมแล้วก็ Touchpad สองด้านนะอันนี้ควบคุมหน้าจอ อันนี้ควบคุมในส่วนของ หน้าจอหน้าจอคนขับด้านซ้ายเป็นของหน้าจอกลางนะครับผม ปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พวงมาลัยด้วยความที่ปรับไฟฟ้าก็จะ memory พร้อมตำแหน่งเบาะด้วยนะครับ เกียร์ออโต้เก้า speed ให้มันเยอะกันไป คือยิ่งเกียร์ speed เยอะๆก็จะยิ่ง smooth และประหยัดน้ำมัน อ้าวพี่ๆเพื่อนๆอาจจะถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น ซี วี ที ก็ดีกว่าสิใช้คำว่ามันดีคนละอย่างแล้วกันครับผม คือ เกียร์ที่เป็นเฟืองเกียร์ขบกันจริงๆเนี่ยการส่งกำลังอ่ะมันดีกว่า นะครับดีกว่าเกียร์ ซี วี ที การสูญเสียกำลังอ่ะมันน้อยกว่ามันก็เลยประหยัดมากกว่าแต่ข้อเสียของมันคือแพง นะครับ ซี วี ที มันถูกกว่าด้านซ้ายก็ สามก้านตามสไตล์เลยครับ ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวนะครับผมปรับพวงมาลัยแล้วก็ Cruise Control นะฮะ โอเค นะครับ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ข้างบนก็จะมีที่ใส่แว่นตาอยู่ตรงนี้นะฮะ โฟกัสนิดนึง แล้วก็ sunroof นะครับ ต้องลองเปิดกัน ทน ทนแดดทนร้อนกันสักนิดนะดูความสมบูรณ์ของตัวรถนี่นะฮะ โอเค ไม่ไหวครับ ขอปิดก่อน ดุกมั่นใจว่าอุณหภูมิขณะถ่ายรถ สี่สิบ บวกแน่นอนนะฮะ ครับผมคอนโซลหน้าก็จะได้ลายคาร์บอนสวยๆแบบนี้เนาะ ตามสไตล์ E-Class เอ เอ็ม จี นะครับ หน้าจอใหญ่ แต่ยังควบคุมด้วยปุ่มนะ ยังไม่ทัชสกรีนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น แอร์ดิจิตอลโหมดต่างๆเนาะเดี๋ยวลืมกดอากาศข้างนอกเข้าได้ ยังร้อนอยู่เลย นาฬิกาสุดคลาสสิกครับผม แล้วก็คีย์ลัดหน้าจอต่างๆ ช่องใส่แก้วน้ำนะครับผม ปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ก็จะมี ห้า โหมดครับ ตามสไตล์รุ่นนี้นะฮะเราไปเริ่มที่ Individual ก็คือ Setting ค่าเองนะครับ Sport Plus ก็คือปิด Traction Sport ถ้าอยากสนุกใช้แค่ Sport ก็พอนะครับ Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ตามชื่อครับผม โดยที่ว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะนี่เลยตามด้านข้างเมื่อกี้ที่เห็นกันสักครู่นะครับ เครื่องยนต์เกียร์พวงมาลัยคันเร่งเบรกรวมไปถึงช่วงล่างนะครับ ก็จะปรับให้เข้ากับสไตล์โหมดนั้นๆนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม lift up นะครับ ช่วยถอยจอด โหมดไฟฟ้านะครับ ก็มาซ้อนกันอีกนะครับ นอกเหนือจากโหมดเมื่อกี้มี Hybrid มี E mode มี E Save แล้วก็ Charge นะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็จะให้อยู่ที่ Hybrid กันนะครับ E mode ก็คือไฟฟ้าล้วนนะครับ E Save ก็คือ Save แบตเตอรี่ Charge ก็คือเน้นใช้เครื่องยนต์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนก็ใหญ่พอสมควรเลยใส่ขวดน้ำได้นะครับขวดไซส์เล็กใส่ได้สบายๆ สภาพเบาะสวยๆนะฮะ แล้วก็เก๊ะหน้านะครับ User Manual ก็อยู่นะฮะ โอเค มาพูดในส่วนของการขับขี่กันนะครับ ขับสนุกเงียบสบาย เป็นเอกลักษณ์เลยของ Benz นะครับ คือแรงด้วย ขับสบายด้วย ซึ่ง Benz จะแตกต่างจาก บี เอ็ม นะ คือ บี เอ็ม จะเน้นไปทางสปอร์ต ความสบายมันสู้ Benz ไม่ได้ พอเป็น Benz ปุ๊บ มันจะได้ความ smooth คือมันไม่กระโชกโฮกฮาก ผู้ใหญ่ชอบนะครับผมนะอย่างคันนี้เนี่ยก็คือนุ่มๆ อยากแรงก็แรงได้ อยากนุ่มก็นุ่มได้ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันดีกว่าครับผมว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับ มันเป็นสิ่งที่ชอบใน E-Class นะ ก็คือ ในส่วนของ การนั่งเนี่ยมันค่อนข้างสบายนะครับนี่ที่วางขาเหลือเยอะมากๆเลย คืออันนี้คือ ระดับเบาะคนขับก็คือของดุ๊กนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็ พื้นที่นั่งก็เลยจะเหลือค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมถ้า คนขับตัวใหญ่ก็จะถอยมากกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่มันก็ถือว่ากว้างอยู่ดีนะครับ ช่องใส่เอกสารสภาพสมบูรณ์ครับผม มีแอร์หลัง รวมไปถึง ปรับอุณหภูมิและพัดลมได้ นะ แล้วก็ช่องแอร์หลังเนี่ยมันมีช่องที่เสา บี ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าความเย็นด้านหลังเนี่ยมันกระจายทั่วถึงและเร็ว นะไม่น้อยกว่าด้านหน้าแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็มีม่านแมนนวลมาให้นะครับ เราขึ้นมาแล้วก็ เกี่ยวไว้แบบนี้ได้เลย ช่วยบังแดดแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้สบายๆม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้นะฮะ เครื่องเสียงก็ Burmester ทั้งคันนะครับจุดยึดเบาะเด็ก สองตัวนะฮะ แล้วก็ นี่ ที่วางแก้ว พร้อมช่องเก็บของนะครับ ใช้งาน สี่ถึงห้า คนแต่ถ้าจะให้ดีสี่คนเนี่ยเหมาะมากเลย ไปได้ทุกที่ทั่วไทยก็สวยๆเลขไมล์ไม่เยอะ มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับใครชอบ Benz คันนี้ก็ ไม่น่าพลาดนะครับยังไงลองสอบถามเข้ามาดูเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า อี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ E-Class AMG สวยๆนะครับสภาพพร้อมใช้คันนี้เนาะ โอเคได้รถปี สองพันสิบแปด มือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์ แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับราคาล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม สวยๆพร้อมใช้แบบนี้โอเคมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็ได้ทั้งขับเองแล้วก็เป็นผู้บริหารมีคนขับให้นั่งก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่า E-Class เหมาะสำหรับใช้เป็นรถผู้บริหารเนาะนะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วยเงียบเหมาะสำหรับคนชอบรถเงียบๆนะครับผมยังไงมันเงียบกว่าดีเซลอยู่แล้วแล้วก็สภาพพร้อมใช้แบบนี้กับราคานี้สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผมโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายเทิร์นก็ได้นะครับผมเรารับเทิร์นด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ช่อง โนเนม และคาบานาน่าด้วยนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราสองช่องด้วยนะครับผม โนเนม กับคาบานาน่าครับวันนี้ดูขอตัวกันแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ